สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการปั๊มยอดคนดูไลฟ์สดนะผมของ Facebook นะฮะก็ขั้นตอนแรกนะผมก็สมมุติว่าเป็นไลฟ์สดที่ผมจะใช้นะฮะเป็นไลฟ์สดที่ผมไลฟ์เองแล้วกันนะผมเพราะว่ามันใช้ขั้นตอนการทำเหมือนกันเลยนะผมให้เราไปที่ตัวของไลฟ์สดนะฮะ เดี๋ยวผมโพสหาไลฟ์สดเกมแล้วกันนะผม โอ้อันนี้คนดูเยอะนะผมแต่ผมจะเอาที่มีคนดูน้อยๆนะครับผม
กวนส้นตีนเลย
นี่ก็คนดูเยอะนะครับผม28คนเยอะอยู่นะฮะ
ตุนเล่นเกม
12 13คนก็ยังเยอะอยู่ครับผมเอาคนนี้แล้วกันนะฮะคนดู1คนนะผมเราจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะฮะ ก็หลังจากที่เราสมมุติว่านี้เป็นไลฟ์สดที่เราโพสต์ลงไปนะครับผมก็ตั้งค่าตัวไลฟ์ของเราให้เป็นสาธารณะแบบนี้นะครับผม ก็ถึงจะสามารถปั๊มได้นะฮะหลังจากนั้นนะผมก็ให้เราไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า KMM-TH นะผมแล้วเราก็เข้าเว็บไซต์ตัวแรกตรงนี้เลยนะฮะ นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH นะผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้งานนะผมก็ สามารถสมัครสมาชิกได้ที่หน้าเว็บตรงนี้นะผมก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะฮะกรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งก็สมัครสมาชิกฟรีกันไปเลยนะผม แล้วพออยู่ที่หน้าเว็บไซต์หลักนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะผม ก็ในตัวหมวดหมู่นะผมก็จะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆนะผมของทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมมีครบเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG Twitter Telegram นะครับผมผมจะเริ่มเป็นตัวเพิ่มคนดูไลฟ์สดอันนี้นะฮะของ Facebook นะครับผมหลังจากที่เลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกบริการกันต่อเลยนะฮะในตรงส่วนของบริการนะผมมันจะเป็นจำนวนเวลานะผมที่คนดูจะอยู่กับไลฟ์ของเรานะผม ก็ผมจะเลือกที่30นาทีแล้วกันนะฮะขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของไลฟ์สดที่เราจะใช้นะฮะก็กดคัดลอกลิงก์มาเลยนะผม ก็เช็คลิงก์ด้วยก็ดีนะผม เพื่อความถูกต้องนะฮะนี่นะผมลิงก์ถูกต้องนะฮะก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แล้วเราก็มาเลือกปริมาณกันเลยนะผม ผมก็จะเลือกที่50คนแล้วกันนะผมก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมขั้นต่ำของคนดูนะผมอยู่ที่50คนนะผมสูงสุดอยู่ที่ 5,000 คนเลยนะผมก็โหถ้าคนดู 5,000 คนนี่โคตรดีเลยนะฮะ ผมก็กดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผม50คน หลังจากที่เรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมมันก็จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะฮะก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆตัวโปรแกรมมานะผมก็จะมีทั้งบริการนะผมที่เราเลือกใช้งานลิงก์นะฮะปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือจะแจ้งที่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม แล้วตัวรหัสตรงนี้นะผมจะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะในกรณีที่เกิดปัญหาตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บ KMM ได้นะก็จะมีแอดมินคอยแก้ปัญหาให้เรานะผม ไม่ว่าจะเป็นยอดขึ้นช้ายอดไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะผมก็แอดมินก็จะสามารถแก้ปัญหาให้ได้นะแอดมินก็จะมีทั้งติดต่อผ่านไลน์นะผมหรือว่าติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าช่องทางการเติมเงินนะผมก็จะอยู่ที่ตรงคำว่าเติมเงินเลยนะผมก็ช่องทางการเติมเงินก็มีครบเลยนะผมทั้งสแกน QR code ของทุกธนาคารนะผม TrueMoney Wallet อังเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็เว็บ KMM นะผมมีแนะนำเพื่อนด้วยนะผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งให้เพื่อนเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ 5% ได้ด้วยนะฮะถือว่าดีมากๆเลยนะผมตรงส่วนนี้นะผม เดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่ตัวไลฟ์สดของเรานะฮะ ก็ตอนนี้นะผมยอดไลค์ก็ยังไม่ขึ้นนะผมยอดคนดูที่เราดูไลค์กดไปนะผม ก็ตอนนี้ยังอยู่ที่2คนอยู่นะฮะ นี่ครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ20คนนะผม แล้วมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปจนกว่าจะครบเลยนะฮะ เราก็จะรอดูกันเรื่อยๆนะผมว่าใช้เวลาสักประมาณกี่นาทีนะผมนี่ฮะ55คนนะผมก็ถือว่าเด้งขึ้นมาแบบปึ๊บๆขึ้นมาจนครบเลยนะฮะ ก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมยอดคนดูก็จะอยู่ค้างจนกว่าจะครบ30นาทีที่เราเลือกไปนะผม เกมนี้นี่ผมเคยเล่นนะผมเกม sniper เนี่ยนะผมชอบมากๆเลยนะผม ก็จาก2คนนะผมที่อยู่ตอนต้นคลิปนะผมก็ขึ้นมาเป็น50คนแล้วนะฮะก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมก็จะเหมาะมากๆเลยนะผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะผมหรือว่า สตรีมเมอร์ที่ stream เกมแบบนี้นะผมมันจะช่วยในการเปิดการมองเห็นแล้วก็ดัน feed ของตัวไลฟ์สดของเรานะผมตัว AI ของ Facebook มันจะช่วยในการทำการตลาดให้เราด้วยนะฮะแต่ตัวโปรแกรมนี้นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะผมคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ